สวัสดีครับผมบาสบิ๊กไบค์ครับผมบน YouTube พิมพ์ภาษาไทยก็เจอภาษาอังกฤษก็เจอนะครับ คลิปนี้ผมมาทำตัวเปรียบเทียบ Z เก้าร้อย ระหว่างท่อแต่งกับท่อเดิมมันต่างกันยังไงนะ ก็จะให้ดูภาพรวมก่อน แล้วก็จะให้ดู performance แล้วก็ข้อเสียที่ผมไปหามานิดหน่อยนะผมข้อดีข้อเสียมันมันต่างกันยังไงนะ เริ่มต้นที่คันนี้ตัว Z เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ก็เป็นโฉมรองตัวล่าสุดนะครับนะ ตอนนี้ทางศูนย์คาวาก็เปิดปี ยี่สิบ มาแล้ว ยังไม่ค่อยเห็นคนขับเท่าไหร่เลยเนาะตัวนี้ใส่ท่อแต่งนะผมเป็น เอส ซี Project เดิมๆพื้นฐานรถเหมือนกันทุกอย่างนะ แรงม้า ซี ซี เอ่อของแต่งของแต่งเล็กน้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นท่อเดิมนะ ทีนี้เอ่อบางคนสงสัยว่า ตัว ท่อแต่งกับตัวท่อเดิมมันต่างกันยังไงนะผมนะเอาพูดในเรื่องของด้านกฎหมายก่อนเนาะตัวของท่อแต่งเนี่ยถ้ามีเสียงเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลนะครับผมนะผิดกฎหมายอยู่แล้ว รวมถึงท่อนะตัวนี้อุปกรณ์เนี่ยมันต้องมีมอกถ้าไม่มีมอกก็คือว่าเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายนะไม่ผ่านมาตรการอ่าเขาเรียกอะไรนะมาตรฐานอุตสาหกรรมมาเนาะ มามามาตรการเฉยเออ
จะไปแบบว่าอะไรนะครอบคลุมพรบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ยุ่งไม่ยุ่งพรบพลกรไม่ยุ่งนะผม
ไปต่อต่อต่อ
นะเพราะปกติสินค้าทุกอย่างนะผมต้องผ่านมอกทุกอย่างเนาะแต่ส่วนท่อเดิมไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วมันติดรถมาโอเคทีนี้สิ่งที่คนอยากรู้นะผมเรื่องของเสียงเรื่องของรอบ บางคนบอกว่ารอบของท่อแต่งเนี่ย มันจะมาช้ากว่าเพราะมันโล่งอันนี้อยู่อยู่ที่เอ่อท่อนะครับผมว่าว่าจะเป็นทรงไหนนะว่าโล่งไหมอั้นไหมนะแต่ถ้าเป็นท่อแต่งที่เป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อนะพวก Dynamic Burnout อ่าไปใหญ่หน่อยก็โยชิมุระแท้ อาร์ สิบเอ็ด อยู่ที่เท่าไหร่วะ สองหมื่น สามหมื่น พวก Akrapovic แท้นะครับผมพวกนั้นก็จะเป็นเพิ่ม performance อยู่แล้วมีไส้มีสูตรอยู่ข้างในอ่ะตัวสเปคท่อเดี๋ยวผมได้ให้ดูตั้งแต่คอเลยนะอันนี้คือตั้งแต่คอท่อนะครับผมถ้าตัว bigbike เนี่ยเขาเรียกว่าตัวคอท่อเป็นสี่สูบแต่ถ้าเป็นรถยนต์นะที่ออกมาจากห้องเครื่องอย่างนี้เขาจะเรียกว่า header นะครับผมตัวนี้ ท่อแต่งก่อน อ่ะ
แต่งเหรอ
แต่งแต่งอันนี้แต่งตัวนี้นี่นะผมสังเกตตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
เหรอ มันมันอยู่กินด้วยกันไม่ใช่เหรอมันถึงแต่ง
เอออยู่กินก็แต่งทุยไม่ใช่แล้วโอ้โหปั่นอย่างเดียวเลยคนนี้เนี่ยนะผมอ่ะดูดูตั้งแต่ตรงนี้นะตอนนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่า slip-on นะครับผมปกติถ้าเป็นของเดิมจะเป็นหม้อพักนี่ของแต่งมันจะวิ่งมาถึงตรงนี้อันนี้คือส่วนที่เสริมขึ้นมาคือสั่งสั่งทำหรือว่าซื้อตรงรุ่นก็ได้แต่นี้สั่งสั่งทำแน่นอน
คอเดิม
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ไงที่เป็นหม้อพักอ่ะ
อ๋อเขาออกไปแล้วนะครับ
ตัดออก slip-on ตัดออกอ่าส่วนปลายท่อก็ซื้อปลายท่อจีนมาใส่นะ เอส ซี Project กระป๋องละพันกว่านะครับผมแต่ดีตัวอย่าง ว่าเกรดนี้สนิมยังไม่กิน ถ้าเกรดที่เกลือกว่านี้สนิมสนิมจะกินง่ายมาก
อือฮึ
นะแล้วก็มีมีเพจด้วยงานดีพอสมควรนะผมไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่ อ่าแล้วดูท่อเดิมนี่ นี่ท่อเดิมจะเป็นอย่างนี้
ถอดมานี่โคตรหนักอะท่อเดิม
จะชี้โคตรหนักโคตรพ่อโคตรแม่หนักเลย
สิบโลมั้ง
เฮ้ยเรื่องดูข้างในนะ
ประมาณสิบโลไหม
เออไม่รู้ดิพี่
ประมาณสิบโลเขาบอกสิบโลอะแต่แต่พวกซีบีสิบโล
หลายโลอยู่
นะ คือรถมันสองร้อยสิบอะถอดออกเข้าไปไปหาสิบโลเลย
มันมี เออ <laughs> เบาขึ้นนะ ครับผมนี่ก็ท่อเนี่ยมันจะมีท่อเดิมนะมันจะมีกาดกาดท่อคุยว่าใบท่อมีกาดท่อมีท่อ มีข้างในมีตัวอุดจกไอมีตัวจุกอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหม้อพักนะครับผม เออ เห็นปะมันจะเป็นหม้อพักเหมือนถังแกลลอน มันจะไม่ใช่ไม่ใช่ท่อยิงตรงนะ เพราะฉะนั้นนะผมสาเหตุที่ท่อของสี่สูบเสียงมันเบา เพราะมันมีหม้อพักนะผมพักเสียงพักไออยู่ในนี้ แล้วก็ค่อยออกมาเป็นเป็นปลายแค่นี้ แต่ถ้าเป็นท่อเมื่อกี้คือมันจะลั่นลั่นตรง ข้อดีของท่อเดิมก่อนนะครับผม ข้อเดิมคือเวลาเราขับรถไปเนี่ย ปกติแล้วใช่ไหมจ๊ะที่ว่าน้ำมันเครื่องมันจะระเหยออกถูกไหม
ใช่ครับผมนะ
แต่ถ้าเป็นท่อเดิมพวกนี้มันจะระเหยช้าก็คือเป็นมาตรฐาน
ใช่ครับผมถ้าอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องแห้งเร็ว
พอเป็น แห้งเร็วต้องต้องหมั่นตรวจ
นะ ต้องถ้าขี่ใกล้ๆก็ไม่ต้องตรวจก็ได้นะครับแบบว่า
เออ
สองพัน โลหรือพันโลถ่ายทีก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเดินทางแบบว่านะทุกวันหรือว่าไปกลับสักสี่ห้าสิบห้าสิบโลอย่างเงี้ยนะก็รบกวนเช็คนะครับ
ใช่ เช็คต้องต้องเข้ามาเช็ค
สักสองวันสามวันเช็คดู
คือบางทีไม่ต้องถ่ายก็ได้
อ่า
เรารอบมันหกพันใช่ไหม
อ่า
เปลี่ยนแล้วก็คอยเติมก็ได้
สี่พันนะหกพันเหรอ
คอยเติมหกพัน
อ๋อนึกว่าสองพัน
คันคันใหญ่ สองพันรถเล็ก
เอาเหรอ
ไม่แต่คอยคอยเติมไง อย่างผมขับแค่สามพันก็
อ่าต้องต้องต้องเช็คดูถ้าเป็นรถ
ก็หาย
รถเดิมก็ตามรอบเลยสี่พันห้าพันก็ว่านไปนะค่อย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 เปลี่ยนนะครับ
ครับผม ส่วนเบอร์ที่ใช้ก็ส่วนมากเป็นสี่สิบนะ แต่คนไทยก็จะอัพขึ้นมาเป็นห้าสิบ
ใช่ฮะสี่สิบ อืม
บอกว่าเครื่องร้อน
ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับผมนะ
นะครับผม ก็โอเคนะสี่สิบห้าสิบแต่หนืดกว่านี้ก็ไม่แนะนำเพราะว่าเครื่องมันจะดูดน้ำมันเครื่องได้ยากนะครับผม
ครับ อืม
มันก็จะร้อนไวกว่าเดิมอีก
อืม
นะ ตอนนี้ก็ต้องหมั่นเช็คน้ำมันเครื่องหน่อย มันจะมีตาแมวอยู่ตรงไหนวะ
ตามไปฝั่งนี้มั้ง
ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นปะ มีไหม
นี่ไม่มีไหนวะ
หรือว่าไอ้แข้งมันบัง
เขาเลิกเขาเลิกทำแล้วมึง
เฮ้ยไม่ไม่หรอกมันมันมีไอ้นี่ปิดอยู่ ผมว่ามันมันมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ตาแมวอ่ะ
เขาเลิกเขาเลิกทำแล้ว
เพราะว่ามันมันปิด เดี๋ยวต้องต้องไปดูตัวธรรมดาที่ร้านธรรมดาก็มีปิดนี่หว่า
อืม
นะ
เฮ้ยที่
ประมาณนี้นะผม
ที่ขาตั้งมีเซ็นเซอร์เลยเหรอ
หืม
เซ็นเซอร์ใช่ไหมขาตั้งเนี่ย
มี
ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาขาตั้งขึ้นมันขับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดเราว่าเราเข้าเกียร์แล้วขาตั้งอยู่เครื่องตัดดับเลย
อ่ะได้ลองลองดูลองดูเผื่อใครเผื่อใครไม่รู้
เป็นปกติ เอออันนี้มาเป็นเกร็ดความรู้นะ ผมค่อยค่อยขายท้ายคลิป
นี่นะ
เดี๋ยวเข้าเข้าเกียร์ก่อน ดับเลย
อ่าดับเลยนะฮะคือคุณจะทำไงก็ไปไม่ได้นะครับ
ใช่
นะมันต้องเอาขาตั้งขึ้นมันเป็นเซ็นเซอร์
แต่ถ้าเป็นเวฟอะ
ไปรูดพูดเลยครับ
ยันเกียร์สี่เลย แม่งกว่า
ไปฮอดสุโขทัยฮะ
กว่าจะรู้
ขาตั้งอยู่เหมือนเดิมฮะ
กว่าจะรู้ว่าขาตั้งไม่ขึ้นนะเวฟนะ แม่งกระแทกแล้วกระแทกอีกอะ
เออ นะฮะก็คือมันเป็นอะไรระบบ safety จากโรงงานนะครับเข้าเกียร์ได้กำคลัตช์ได้แต่ไปไม่ได้ดับเลย
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับ
ก็เอาขาตั้งขึ้นแค่นั้นแหละ
อ่านะฮะ
นะในนี้ก็ แล้วก็ข้อเสียของท่อแต่งอีกข้อหนึ่งก็คือว่า โดนปรับแค่นั้นแหละ
ก็โดนน่าจะโดนนะครับถ้าเป็นเออเขาเรียกอะไรถ้าเป็นตัว
นะ
Akrapovic มันจะมีจุกให้
อ๋อ
เป็นทรงทรงกระบอกยาวๆนะจะมีจุกให้แต่ถ้าเป็นกระป๋องเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ มันมี ทรงสี่สิบแปดนิ้วทรง shorty ทรงห้าเหลี่ยม
ใช่ครับผมแต่ว่ามันก็ไม่เหมาะกับรถนะมันต้องใส่งี้นะ
ใช่ อันนี้มันบบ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 
ถ้าใส่ตัวนั้นจะเป็นพวกรถอะไรรถรถ รถสมัยก่อนจะใส่กัน
ไอ
เขาเรียกทำไมปีเก่าๆอ่ะเขาใส่กัน
ไม่หรอก ช่วงนี้มันฮิตไอ้ได้ไง ฮิตทรงกระป๋อง
เออสกระป๋องนี่คือแบบว่าใส่แล้วมัน
ไดโวไดนามิก
ใส่แล้วมันดูดีนะครับนะใส่แล้วหล่อเออใส่แล้วโดนจับแน่นอนไม่ต้องห่วง
เออนะผม เออเอาลองฟังเสียงแล้วกันแต่บอกอีกข้อหนึ่งแป๊บนึงนะ
<laughs> ไหน ไหน
ถ้าท่อมันโล่งเนี่ยอากาศมันเดินดี
ครับ
มาก็เพิ่ม แต่ว่าแรงบิดจะเพิ่มหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแยกกันนะ
มา ไม่รู้ต้องมาดูที่ท่อ
ต้องต้องขึ้นวัดนะ
ใช่ดูที่ท่อ
เออ เดินเป้าก่อน
เดินหนักทำไม
เฮ้ยใจเย็นเดินเบาเดินเบาอะไรเนี่ยพันพันห้า
เดินหนัก พันรอบพันรอบ
เออพันรอบ
พันสองพันละ
ลองสามพันนะ ห้าห้าห้า ประมาณนี้
ก็เก้าร้อยสี่มันจะเป็นสี่สูบไม่หวานมันจะเป็นสูบแบบใหญ่ๆ
เออมันจะบัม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 
นะฮะ ถ้าเป็น หกห้าศูนย์จะแบบ เลยนะใช่ไหม
เออ ใช่ผมข้าสูนจะรัวรัวเลย
อ่า หกห้าศูนย์มันจะหวานกว่านี้เสียงคนละอย่างกันแต่ว่านี่กระสอบไอ้กระบอกสูบใหญ่กว่า
ใช่ ใช่บอกสูบใหญ่กว่าแรงอัดเยอะกว่านะผม
นะครับ เออ
เมื่อกี้ผมเบิ้ลห้าพันนะ
อ่า
อันนี้ลองดูรอบเดินเบาก่อน
ตอนนี้ เบิ้ลให้ตายไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราเทียบในรอบที่เท่าเท่ากัน โอ้โหคุณก็ว่าคนละคัน ขับผ่านบ้านไม่รู้เลยว่ารุ่นเดียวกัน
นะ โอ้โห
เฮ้ยใจเย็นแรงอัดน้อยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวดูเลย อะไรนะ เสียงเครื่องมันดังกับเสียงท่ออีก
เออ ใช่
เฮ้ย
ใช่
จริงไหม
นะเสียงเครื่องนะผมดังกว่าเสียงท่ออีกจริงๆเครื่องมันจะมีดูดอากาศนะวุดวุดเวลาบิดอ่ะมันจะดูดอากาศเข้าไป
เออ
เออไอเนี่ยขับไปได้ได้ยิน
ยินเสียงเครื่องอ่ะท่อยิน
เออ แม่งห้าพันรอบไม่ไม่เท่าอันนี้เดินเบาพันหนึ่งเลยอันนี้คือข้อแตกต่างนะผมนะก็อย่างที่ว่านะข้อดีของท่อเดิมก็คือมันไม่โดนปรับเสียงไม่เกินนะ
ครับ
แล้วก็น้ำมันเครื่องระเหยช้าประมาณนี้แล้วกันส่วน performance อันนี้ต้องต้องขึ้น dyno ต้องลองเอง
ต้องอุ๊บตัวไปขึ้นครับคนเราถ้าใช้ธรรมดาปกติก็ร้อยสามร้อยสี่พอแล้ว
ไม่เออจะ
แต่ถ้าใครแบบว่าเป็นแบบสายซิ่งสายซวดสายแจ๊ส
ใส่บ้าพลัง
นะฮะสองร้อยกว่าครับมีทางให้บิดบิดไปเลยพี่นะครับทำประกันภัยไปด้วยนะครับ
ฟลิป นะ เอ้ยประกันจริงประกันบิ๊กไบค์เนี่ยมันไม่ค่อยแพงนะถ้าเป็นปสองปสองบวกอยู่ที่ประมาณสองพันกว่าสามพัน
นะ เพราะว่า หลังๆหลังๆข่าวก็ออกมาบ่อยนะบิ๊กไบค์ก็นะครับเกิดอุบัติเหตุก็ยังไงก็ขับขี่ระมัดระวัง
ส่วน ส่วนมากพวกอ่าปอม
ใส่ใส่หมวกไปละสี่แสนก็ก็เหมือนกันครับเพราะว่ามันมัน
กระต่ายส่วนมากพวกพวกประมาท
save ในหัวพี่แต่คอพี่หักนะ
แม่งไปเทโค้งอย่างเงี้ยที่สาธารณะนะผมเป็นผมผมก็ด่าฮะ
เออ นะครับ ไม่ใช่สนามพี่ก็เอาคือแบบว่าออกไปก็แล้วแต่เขาเรียกว่าคนขับขี่นะ
ครับผมอยากเบนโค้งไม่เบนในสนามอ่ะ
มัน นะครับผมก็ขับไม่ค่อยเป็นนะฮะแต่ว่ารู้ว่ามัน
โอ้โห
มัน torque มันเยอะนะครับเกียร์หนึ่งเกือบถึงร้อยไหมร้อยไหมอันนี้
เกิน
เกินใช่ไหมเกียร์หนึ่งร้อยดึงโอ้โห
เกิน ขนาดขนาดสี่ร้อยซีนะเกียร์หนึ่งเกินเกินหกสิบเจ็ดสิบ
อันนี้มันอันนี้มันมีกี่เกียร์
หก
หกใช่ไหม
หก
เกียร์หนึ่งร้อยหนึ่งเกียร์สองสองร้อย
สามเกียร์เกินร้อยห้า
เกียร์เกียร์สามสามร้อยเกียร์สี่สี่ร้อยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยใช่แล้วเยอะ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 ไปเยอะไป
เอา เอา เอานี่ครับเออ
นะเอาเอาเอาแต่พอดีจริง
เกียร์หนึ่งร้อยยังไง
บิ๊กไบค์นะโอ้โหไม่ต้องพูดอะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไฟติ๊ก
เอาละ
ไฟพาร์ท
เอาละ
ติ๊ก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 
โอเคอะ
อ่ะ
ราคาเท่าไหร่กันเนี่ย
เดี๋ยวขายก่อนคันนี้นะผมติดจองไว้แล้วนะโดยลูกค้าจากเข้มเองอี
ครับเองครับ
นะผม นี่ก็ อันนี้มันเป็นปียี่สิบนะสองแสนหกหมื่นเก้าหมื่น
สองแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับออกรถเก้าพันบาทส่งส่งอีกเจ็ดพันสาม
ใช่ ครับแล้วก็
ไลฟ์ทุกวันจำได้ไลฟ์ทุกวัน
แล้วก็ที่ได้เนี่ยมันเป็นป้ายแดงด้วยคือว่ารถซื้อมาจากศูนย์ยังไม่ได้ทำการจดทะเบียนกับขนส่ง
ถามว่า ถามว่าใหม่ขนาดไหนไม่รู้ว่าป้ายแดงติดรถอ่ะ
เออก็คือว่าถ้าลูกค้าซื้อเราเนี่ยเราต้องไปจดจดทะเบียนให้ใหม่เลย
ใช่จดใหม่
คุณจะได้รถมือสองแต่
แต่ได้เป็นเป็นคนแรกใช่ไหม
เป็นบุคคลแรกในเล่ม
โอ้โหสุดยอดนะครับหรือว่าป้ายมันเปลี่ยนยังยังใช่ไหม
<laughs> เออ
หรือเปลี่ยนแล้วก็เขาไปติดมา
น่ะ ยังไม่ติดมั้งคิดว่าเราเราอะเอาเข้าขนส่งแล้วแต่
ยังเลยไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าคุณที่สองอ่ะเอาไงเอา
เออ
มือสองก็ดีสองอ่ะแต่สองแท้คันนี้นี่ก็สองแท้
เออ ครับผมส่วนนี้ส่วนคันนี้ว่างพร้อมจองเลย
นะ อันนี้ผมบอกว่าอะไรนะฟรีดาวเหรอ มีไหนอ่ะฟรีดาว
เฮ้ยคันนี้ฟรีดาวสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน
เออฟรีดาว
ราคาได้นะราคาดีเลย
อ่า
ยอดจัดท่วม
ก็
ถ้าเครดิตดีนะ <laughs> ท่วม
ผ่อนเจ็ดพันสามนะฮะก็
นะครับผมผ่อนอยู่สี่ปีผ่อนสั้น
นะ
ถ้าคุณอยากผ่อนถูกหน่อยก็สักห้าปีหรือว่าเพิ่มดาวเอา
เพิ่มดาว เพิ่มดาวไปเลยแล้วก็ไอ้ในเขาเรียกอะไรรายได้สองอันนี้เท่าไหร่รายได้
รายได้จริงๆรายได้เกินสองหมื่นออกได้นะแต่เขาบอกว่า สองจุดห้า เท่าก็ตกอยู่ประมาณ
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
สอง สองห้าไอ้ประมาณสองหมื่น สองหมื่นสบายเลยถ้าหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
ไม่ถึงไม่ถึงสองหมื่นเจ็ด
เออมี
เจ็ดสามยี่แปดสามเท่าอ่ะ
สองจุดห้า เท่าสองเท่าครึ่งหนึ่ง
เอาสามเท่าดี
สองเท่าครึ่งหนึ่ง
เอาละ
สองเท่ากับครึ่งหนึ่งไม่ไม่ถึงสามบิ๊กไบค์อ่ะรถรถยนต์สอง
เออ
กันนี้เอาเอาง่ายนะ
ก็สองเท่าก็เอาเอา
ตีตีตีเจ็ดพันคูณสองหมื่นสี่หมื่นสี่บวกอีกสามพันห้า
เออ เอาไปเลยเจ็ดพันไงเจ็ดสามเจ็ดสามยี่แปดอ่ะก็สองหมื่นสาม
เป็น เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เออเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยังไงก็ออกได้หมื่นเจ็ดหมื่นแปดไหว
เออถ้าพี่รับสองหมื่นนะสบายเลยนะ
หรือว่าถ้าเงินเดือนหมื่นห้าก็วางดาวสัก
ใช่ก็วาง
สองสองหมื่น
วางเราช่วยเอานะครับนะ
สองหมื่นบวกหน่อยเออ
ครับถ้าผมเป็นผมนะผมเลือกไม่ถูกเลยเอาจริงนะ แต่ผมเลือกคันนี้ <laughs> ผมเลือกไม่ถูกนะแต่ผมเลือกคันนี้
ก็แล้วแต่คนชอบ ไม่เผื่อมือใหม่เขาไม่อยาก service ไงเขาเอาคันนี้เขาก็วิ่งเข้าศูนย์อย่างเดียว
เออ ผมเน้นรถเดิมดีกว่านะฮะผมก็เป็นเป็นอะไรที่แบบว่าเดิมๆดีไม่ต้องไปท่อก็ไม่ต้องสนใจ
เออ ตาม ไม่เออจริงๆข้อดีนะ
เออ
เวลาขับบิ๊กไบค์เนี่ยสิ่งที่คุณต้องสนใจคือลมยาง
ครับ
อ่าหม้อน้ำความร้อนถ้าเปลี่ยนท่อก็ต้องดูแลเรื่องของเหลวด้วย
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งโซ่
เออใช่
โซ่นี่คือแบบว่า
สองร้อยต้องต้องหยอดนะ
ผมว่า โซ่เนี่ยสำคัญกันอยู่นะ
โคตรสำคัญเลย
สุดๆเลยเพราะว่าความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยโซ่ขาดเนี่ยคุณกลับบ้านเก่าเลยนะ
เออไม่แล้วโซ่มันมันขาดนะมันมีสองกรณีนะผมกรณีแรกคือมันฟาดถ้าฟาดเนี่ยปลอดภัยหน่อยคุณอาจจะเจ็บตัวนะแต่รถคุณไม่เป็นไรแต่ถ้ามันติดเมื่อไหร่เนี่ยไอตัวเฟืองข้างในจะแตกเกียร์เกียร์จะพัง
อ่า อ่า ครับ อ่า อ่าเกียร์พัง
เออ
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นนะโซ่ขาดเนี่ยนานๆจะเจอนะ ก็ไม่รู้ไง
ต้องเรียกว่าไม่ต้องทิ้งรถจริงๆอ่ะมันถึงจะเป็น
ครับ
นะครับผมสองร้อยโลก็หยอดโซ่ทีอันนี้คลิปเราคุยกันแบบสาระความรู้เรื่อยๆ
อ่ะ
ขายนิดเดียวพอ
เอาโอเคใครจะเอาก็ติดต่อจันบ้านแล้วกัน
โอเคครับผม กลายเป็นเอ่อคลิปกลายเป็นคลิปจากเข้มไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ยึดยึดช่องยึดช่อง
<laughs> หยอกหยอกนะผม
ยึดช่อง
นี่ก็ผมมารีวิวนะผมให้ดูเป็นสาระความรู้แล้วกันเล็กๆน้อยๆส่วนสูงร้อยหกสาม
อ่ะ แล้วก็อีกอย่างนะ Z เก้าร้อยเป็นรถที่เตี้ยมาก
เฮ้ยต้องเรียกว่าเตี้ยเพราะเบาะนี่
<laughs> นะครับ เขาไอ้ถ้าเป็นแปดร้อยโอ้โหไอ้เท้านี่จิกพื้นเลยอะนะฮะ
เออ มันใหญ่
ผมเนี่ยแบบว่าผมขี่ลำบากมากเลยเหมือนรถถังอะโอ้ขี่บางเงี้ยโอ้โห
ใช่ กำลังสวยนะร้อยหกสามนี่เหมือนขับบิ๊กไบค์หน่อย
นะ นี่นี่นี่ ครับก็
ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกเอาเทียบกับ r6 r6 สูงสูงกว่า
นี่ ถ้าจะเอาแบบดูดูดูจากพื้นประมาณ สองเซนนะถ้าถ้าไม่แตะนะเอาแบบสมมติแต่ถ้าอยากแตะก็สไลด์นิดนึงนี่ได้ละ
เออ นิดเดียว
นะครับ
เป็น r6 อ่ะ
นะครับ
สไลด์แล้วยังเขย่งอยู่เลย
อา หก ตรงนี้ อา หก เนี่ย
เออ
แต่ว่าก็ยังโอเคแต่ขี่ได้แต่ขี่ไม่ไกล
ใช่ จริงๆอ่ะซีซีมันกับความสูงมันไม่ค่อยเกี่ยวหรอกมันเกี่ยวกับประเภทรถมากกว่า
ไม่แต่ถามว่าถ้าถ้าเตี้ยมากก็ไม่ดีนะเอาคันนี้ประมาณสัก
เออ ใช่
ร้อยห้าสิบแปดเอาผมว่าได้นะ
เออ
ยังพอแบบถ้าเรามี basic พวกขี่ F slash ขี่อ่า อาร์ สิบห้า
อืม
นะครับขี่ mt ศูนย์สาม มาพวกเนี้ยขี่ได้เลย
จริงๆนะ
หรือว่าขี่ เอ็ม เอ็กซ์ มาที่เป็นคลัตช์อ่ะ
ระหว่างตอนตวัดขา M slash ตวัดขวาสูงกว่าอีก เบาะท้ายมันโด่ง
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่านี่
จริงๆ
F slash สูงนี้นะ
อ่า
เอออันนี้รถไม่โหลดนะดูรถเนี่ยไม่โหลดนะ
อ่า ไม่โหลด
ไม่โหลดนะ
เดี๋ยวเวลาผมสงสัยเวลาโหลดลงคือไงเขาต้องโหลดตรงเนี้ย
มันโหลดก็คลายรถ
โหลดตัวจับโช้คนะโหลดลง
คลายคลายออกแล้วมันก็จะลงนิดนึงครับได้นึง
เออมันจะช่วยให้แฮนด์เตี้ย
นะครับแต่ถามว่า balance มันก็จะลดลงไปแต่ผมก็ไม่รู้มันลดก็ไม่ลดนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปแหกโค้งหรอก
balance มันมันจะเสียหน่อย เออ
<laughs> นะนี่ขี่ง่ายนะครับนะขี่ได้ นะ
โอเค ไม่มีอะไรฟังเสียงท่อ
โอเค
ฟังสาระความรู้
ไปแล้วก็ยังไงฝาก
เล็กเล็กน้อย
ฝากกดไลค์ subscribe ให้จารย์บาสด้วยนะฮะ
ครับผม แล้วก็อะไรที่ข้อมูลผิดนี่แย้งได้ในคอมเมนต์นะ
ครับเพราะเราไม่ใช่กูรูอะไรเต็มที่เราก็รีวิวตามที่เราเห็น
ผม ใช่ ผมเป็นเป็นคนใช้ เป็นคนเห็นอยู่กับมันนั่นแหละ
นะครับ ผมใช้เวฟร้อยอยู่สองคันครับ
ใช่คลิปล่าสุดไง r6 ผมรีวิวผิดไปที่นึง เขามาบอก
อะไร
ผมก็ปักหมุดไว้ให้แต่ถ้าแต่ถ้าพวกมั่วมาแบบดำน้ำด่าไอ้โง่นะ
เออ
กูด่ากลับแล้วกูบล็อกด้วย
เอาแล้วแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องผมนี่คุณตัดไปดิช่องผมนี่เออ
เอาละ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คอนเทนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละนะผม
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม